ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาตึกแหอีกแล้วครับ ดูครับคน น้ำกำลังลดครับ <coughs> เขากำลังเตรียม <coughs> ขุดดินนะครับ <coughs> อ๋อทำไมถึงไอก็ไม่รู้ นะครับ วัยรุ่นใจร้อนเห็นแต่หลังครับ น้ำลดของเมื่อวานครับวันนี้ไม่มีปลาใหญ่นะครับ มีแต่ปลาเล็ก ก็ค่อยไปดูสรุปกันที่บ้านแล้วกันนะครับ ของผม ก็พออยู่พอกินอยู่ครับ แต่ก็ยังไม่กลับหรอกครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่งประมาณ สี่โมงเย็น <laughs> ไปเรื่อยๆครับ คนเยอะแยะครับ กูแลนเป็นคู่เลยทำไมไม่ทำทำไมไม่ทำนั่นแลนเป็นคู่นั่น นั่นน่ะ แม่นมันแลนเป็นคู่ไปเลยนั่น นั่นเลยแหเจ้าไปนั่นแหละนั่น ดูครับ ปลากำลังวิ่ง น้ำจะหมดนะครับ นี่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  ผ่านไปครับ นะครับก็ไปดูสรุปที่บ้านกันนะครับ ครับวันนี้ก็ได้ ประมาณนี้แล้วครับ หนาวมากครับ ได้ปลาช่อนมา สองตัวครับ บูตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ กับกระสูบเล็กตัวหนึ่งนะครับ กับหอยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ นะครับ ความมันอยู่ประมาณนี้แหละครับ เล็กน้อยๆครับ พออยู่พอกินครับ ครับ ชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับเพื่อทันคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้ทำไมแต่นี้กว่าจะหาแสงเจอนะครับขอโทษขออภัย นะครับ ครับ ความมันมานี่ครับนะครับ สวัสดีครับ